สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับไฮไลท์อเมริกันฟุตบอล เอ็น เอฟ แอล ได้ในรายการ เอ็น เอฟ แอล Game Day ครับ วันนี้อยู่กับผมยานินชลายนาวินเช่นเคยนะครับ สัปดาห์ที่ สิบแปด ของฤดูกาลนั่นคือสัปดาห์สุดท้ายของฤดูกาลปกติแล้วนะครับแล้วก็
It's been a special week seeing this community, this country come together
สัปดาห์นี้เราเริ่ม
I appreciate that. That means a lot.
กันที่เกมระหว่าง New England Patriots กับ
Yeah.
in support of what now everybody gets to know
Buffalo Bills แน่นอนว่าเกมนี้ คือการที่ Buffalo Bills กลับมาลงสนาม
is such a special young man.
เป็นเกมแรก
This is going to be a celebration today
หลังจากที่ มีเหตุการณ์ที่เดมาแฮมลิน
of Damar Hamlin. We're doing it for three today. That's all that matters.
ล้มลงแล้วก็หัวใจหยุดเต้นในสนามนะครับ แต่ณตอนนี้
Hey, they always say don't play for the name on the back.
ก่อนที่ จะเล่นเกมนี้เนี่ย
You play for the name on the front.
ทุก คนทราบกันแล้วว่า ดามาแฮมลินปลอดภัยแล้วนะครับ
Pretty special we play for that number on our front, too. All right, let's go get one done. One on three, one, two, three.
ทุกคนก็สามารถกลับลงมาเล่นได้อย่างสบายใจแล้วก็อุทิศเกมนี้ให้กับดามาแฮมลินครับ kick off ก่อนนะครับ Patriots เสี่ยงเหรียญชนะแล้วก็เลือกที่จะได้บอลในครึ่งหลัง แต่พอเตะมาปุ๊บนี่นายฮีมไฮส์นะครับ วิ่งย้อน kick off จังหวะนี้สวนหายเลยครับ เป็น touchdown นะครับนายฮีมไฮส์เก้าสิบหกหลา
Are you kidding me? What a tribute to Damar.
touchdown ก็แน่นอนครับ ให้กับดามาแฮมลินนะครับ อุทิศให้ แล้วก็พอมา
Out to the ten, to the fifteen, up over the twenty, twenty-five, thirty.
ถึง จังหวะนี้ครับ เตะบอลไปให้กับนายฮีมไฮส์อีกครั้งหนึ่ง
Gets away from the tackler, thirty-five, forty, fifty. They're not gonna get him.
วิ่งย้อนเป็น touchdown อีกแล้วครับนายฮีมไฮส์
Nyheim Hines sets Highmark ablaze
ไม่มีคำอธิบายใดๆครับแบบนี้
kick return touchdown of the game.
ดามาแฮมลิน ทุกอย่างนี้เพื่อคุณครับ
Jones is back. Hennessy throws a long ball left for Parker.
เกมนี้แม็กโจนจะทำผลงานดีเลยนะครับ
Touchdown in the end zone! Touchdown, Patriots!
คือ Patriots ต้องการชนะเกมนี้เพื่อที่จะเข้าเพลย์ออฟในฐานะทีม wild card แม็กโจนส์ผลงานยอดเยี่ยมขว้างสาม touchdown แต่ก็มีสาม intercept เหมือนกัน เกมสนุกสูสีนะครับนายฮีมไฮส์วิ่งย้อน kick off touchdown หนึ่งร้อยหนึ่ง หลาเนี่ยทำให้บิลส์นำ ยี่สิบเอ็ด สิบเจ็ด ใน quarter ที่สาม แล้วก็หลังจากนั้นไม่มองย้อนกลับอีกเลยครับ Buffalo Bills ทีมบุกทีมรับทีมพิเศษทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยม แล้วก็วันนี้ intercept แม็กโจนได้ถึงสามครั้งนะครับ นี่ครับ intercept นี้
Tremaine Edmunds!
เทเมเอ็ดมุนส์ครับ
City!
เพื่อหมาย เพื่อหมายเลขสามครับ
Hey, DeMar, you asked, did we win?
Buffalo Bills ทำ สำเร็จ เอาชนะไป
Well, it came six days later, but those boys you love got you the dub.
สามสิบห้าต่อยี่สิบ สาม นะครับ
What's up? Who we got?
ไปที่เกม Pittsburgh Steelers บ้างนะครับ
What's your name?
เกมนี้
What's up? Carter?
เล่นในบ้านพบกับ Cleveland Browns
Matt? Let's get this win today, right? Let's take care of business.
ยังมีลุ้นเข้าเพลย์ออฟอยู่นะครับ แต่ว่าต้องใช้ความช่วยเหลือของหลาย ๆ ทีมด้วยกัน
George Pickens will score right here.
อันแรกเกิดขึ้นแล้วคือ Patriots แพ้นะครับ
Touchdown, George Pickens. Pickett to Pickens from thirty-one out.
พิก เก็ต to พิกเกน ส์
And the Steelers in position to tie it up.
แผลงฤทธิ์อีก แล้วครับ
Watson in a hurry up is back. Waits, waits, fires a pass.
เดชอนวัตสันลูกนี้ขว้างมาแล้วโดน intercept ครับ
Intercepted, and with the football is Levi Wallace. Pickett,
ต้องการ ชัยชนะครับสตีลเลอร์เพื่อที่จะ
shotgun snap.
มีลุ้นเพลย์ออฟ
Back, throws to the left sideline. Back shoulder fade.
ขวาง กับพิกเกนส์
It's pulled in by George Pickens.
Ooh, ooh,
รับได้อีกแล้วครับ
let's go. Let's go.
พิกเก็ตดีขึ้นเรื่อยๆพิกเกนส์ก็มีส่วนร่วมในเกมบุกเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ
Say what? More football, more football.
วัตสันพยายามจะเอาตัวรอด แต่ไม่
He's hit and he's sacked.
พ้นครับ โอ้โห แคมรอนเฮ เวิร์ดมาเต็มๆพิกเก็
Gets the snap. Throws it down the middle of the field.
ต
What a catch by Connor Heyward.
โอ้ลูกนี้ ขว้างรับสวยครับ
Connor.
เป็นคอนเนอร์เฮเวิร์ดนะครับ น้องชายของแคมรอน ที่ทำได้ดี น้องต้องทำได้ดีด้วยครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเสียหน้า นี่ครับ
And he's running around.
พยายามจะ วิ่งลัด
And he's hit and down by Captain Cam
เลาะ แต่ไม่ พ้นกัปตันแคม
with one second left.
ครับ แคมรอนเฮเวิร์ด sack อีกแล้ว
They say that's it. The game is over.
ชนะไปครับ ยี่สิบแปดต่อสิบสี่ แต่ว่าต้องไปลุ้นให้ดอลฟินส์เนี่ยไม่ชนะเจ็ตส์ด้วยแหมมีดอ ลฟินส์เกม
We don't know when it's gonna be our
นี้เจอกับ นิวยอร์ก เจ็ตส์นะครับ
and when it's gonna be our last time to, to play this game, bro. So whatever you got, leave it all out here today, bro. Do not leave this stadium
ดอล ฟินส์ถ้าชนะ
saying that I could have did more.
ก็จะ เข้ารอบครับในฐานะ
We get a chance to prove ourselves right here.
wild card เพราะว่าเพทิออส แพ้ ไป
Do we want to be in the playoffs or not?
แต่ว่าตอนนี้สถานการณ์ทั้งสองทีมนะไม่ดีทั้งคู่ในตำแหน่ง quarterback นี่ทางดอลฟินส์ต้องใช้สกายล่าทอมสันนะครับ ขณะที่เจสต้องใช้โจแฟลกโก จบครึ่งแรกเสมอกัน สามสาม ครับคู่นี้เป็นเกมที่จืดมาก
Caught Garrett Wilson, and he breaks a tackle at the forty, scoots under another,
แก เรตวิลสัน รับได้ ไปต่อครับจังหวะนี้วิ่งมีช่องไปต่อไปล้มแม่
If y'all want me to be honest, they ready for vacation right now.
ไม่งั้นได้ระยะ เพิ่มอีกนะครับ
They ready for vacation. They ready.
ทีมบุกก็พยายามทำหน้าที่เต็มที่แล้วครับ อาศัยเกมวิ่งนะครับวันนี้ดอลฟิน เจฟวิลสันจูเนียร์นะถือบอลไปสิบหกครั้งเจ็ดสิบสองหลาดอลฟินเองต้องการชัยชนะแต่ก็แหม่ทีมบุก มันก็เครื่องไม่ค่อยติดสักเท่าไหร่แล้วครับ จบครึ่งแรกนะ สามสาม จบ quarter สาม ดอลฟินนำ หกสาม ต้องมีใครคนใดสักคนหนึ่งที่กลายเป็นฮีโร่ในเกมนี้ครับ ยังไงต้องมีคนชนะหรืออาจจะจบที่เสมอสกายล่าทอมสัน quarterback นี่ ก็ต้องลงมาทำหน้าที่แทนทัวโทโกไวโลอาที่ concussion และก็เท็ดดี้บริดจ์วอเตอร์ที่บาดเจ็บนะครับ วันนี้ทอมสันหนักขว้าง หนึ่งร้อยห้าสิบสอง หลาไม่มี touchdown ไม่มี intercept ในเกมที่ เหนียวเหนียวแบบนี้นี่โอ้โหดูครับบอล ขว้างมาแกว่งเลยแต่ว่ายังรับได้นะครับ
Tied at six. twenty-three seconds on the clock.
เสมอกันหกคะแนนเท่ากัน เวลาเหลือไม่เยอะครับเจสันแซนเดอร์สเตะห้าสิบหลาครับ field goal
And it is
เข้าไปครับนำ เก้าต่อหก
Biggest kick of the year for Jason Sanders,
อาจจะเป็นลูกเตะที่สำคัญที่สุดในฤดูกาล
and he comes through.
นี้ครับ
A win here and a Bills win would
แล้วก็ สุดท้ายดอลฟินครับ ชนะไปสิบเอ็ดต่อหก
give the Dolphins a playoff. One minute.
เข้าเพลย์ออฟครับ นี่ครับมาดูผลคู่นี้อีกทีหนึ่งแต่ว่ายังไงเนี่ย เพทริออส
You guys know what you're fighting for,
เนี่ย ไล่ไม่ทันนะครับ
okay? You really do.
พวกเขาก็เลยเป็นทีมที่เข้าเพลย์
It was evident and it was any way possible.
ออฟ
Hey, first of all, man, I just want to say I love all you guys in this circle right here.
ไททัน ส์กับจากัวร์ครับ
Man, what, what we've been through this year, the amount of work it's taken to get to this moment, to get this opportunity,
เกม นี้เป็น เกมตัดสิน แชมป์กลุ่ม เอ เอฟ ซีใต้นะครับ
the same thing that's gonna win this one is the same thing it took to win all the rest of them.
ทีม ชนะได้ แชมป์กลุ่มเข้า รอบทันที
Lean on the guy next to you. Do it for the guy next to you. That's why we're special, man. We do it for each other.
เทรเวอร์ ลอเรนซ์นำ เพื่อนร่วมทีมครับ
Nobody cares who gets the credit. Let's go out there and dominate these guys.
ลงเล่นใน
We're playing for another opportunity to be out here next week.
บ้านนะครับ เดริกเฮนรี่
It's the Titans and the Jaguars tonight with the A F C South on the line.
นี่พักมาเต็ม ที่เลยครับพร้อม ที่จะลงสนามในเกมนี้
Play fake. Dobbs looking, firing, Okonkwo catching.
จอช ดอฟนะครับลูกนี้ขว้างเป็น touchdown เปิดสกอร์เป็น touchdown ให้กับไททันส์นำไปก่อน สิบต่อศูนย์นะครับใน quarter ที่สอง แต่จากัวตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้มาค่อนข้างบ่อยนะครับ พวกเขารู้วิธีที่จะกลับมาคริสเตียนเคิร์กรับ touchdown ไล่มาเป็นเจ็ดต่อสิบคะแนน แต่ว่า เกมนี้เองเนี่ยทีมรับไททัน
Third and six.
ส์ก็เหนียวครับ
Trevor looks, fires back corner to the end zone, and he had him and he missed him.
เทเวอร์ลอเรนซ์ ขว้างลูก นี้ ว่างแล้วแต่ขว้างแรงไป หน่อย ครับ
That's one that Trevor would like to have back.
เสียดายครับ เพื่อนบอกไม่เป็นไรยังไงเดี๋ยวเราชนะอยู่ดีครับ ไททันส์แพ้มาหกเกมติดแล้วนะครับ แล้วทีมบุกนี่ก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่ครับแรนเทนฮิลเจ็บไปหลายเกมแล้ว อามาลิกวิลลิสมาก็ไม่ work นะ ครับต้องใช้จอชดอปแทน
Dropping the throw is Dobbs. Looking, looking, fires deep downfield,
ดอปลูกนี้ขว้าง โด่ง
and that ball is picked off
โดน intercept ครับ
by Tyson Campbell running it back.
วันนี้ดอปโดน intercept ลูก นี้
Dobbs with an ill-advised pass.
นี่แหละครับ มีผลเลยนะครับ
Stay with me, all right?
ทำให้มาถึง quarter ที่สี่เนี่ยมันยังสูสีกันอยู่นะครับไททันส์นำอยู่ สิบหกต่อสิบ คะแนน
Titans sixteen, Jaguars thirteen.
แล้วก็ใน quarter ที่สี่เนี่ย จากัวได้อีก
Third down and five and change.
field goal นะครับไล่มา เป็น สิบสามต่อสิบ
We're nearing the three-minute mark.
หก
Biggest play of the game right here.
ต้องหยุดให้ได้ครับ play นี้
Shotgun for Dobbs. He drops. It's a blitz. An all-out blitz.
blitz มาแล้ว fumble นะครับ
They hit him as he lets it go. The ball comes out.
fumble แล้วทาง
The Jags
จากัวเก็บไว้ได้ครับจอชอัลเลนเก็บ fumble วิ่งย้อน สามสิบเจ็ด หลาเป็น touchdown
for a
จากตามสามคะแนนครับ
Jacksonville.
วิ่งย้อนลูกนี้เป็น touchdown และเตะตามเข้าไปอีกหนึ่งกลายเป็นนำสี่คะแนนแทน
And Rayshawn Jenkins gets the sack, cause fumble.
โอ้โห จากตามอยู่ดีๆต้องหยุดให้ได้ครับหยุดได้อย่างเดียวไม่พอได้ turnover
Josh Allen recovers it.
fumble แล้วเก็บวิ่งย้อนเป็น
Scoop and score.
touchdown อีกต่างหาก จากตามอยู่สามคะแนนครับพลิกกลับขึ้นมานำสี่คะแนน
Are you kidding me?
ในช่วงท้ายเกมครับนั่นทำให้ไท
This defense made a gigantic play.
ทันส์ ต้องพยายามทำ touchdown เพื่อ ที่จะแซง
All year long they've done this.
กลับมา และ สุดท้ายครับ
They were two and six. They were three and seven.
จากัวสยันเอาไว้ได้นะครับ
It didn't matter.
จากัวสเป็น แชมป์กลุ่ม เอ เอฟ ซี ใต้ และเข้าเพลย์ออฟไปใน
The Jags win the A F C South.
ฐานะทีมวาง อันดับสี่
The Jags have a home game in the N F L playoffs.
ของเอเอฟซี ครับ
How good is that?
Let's go. Congrats. Let's go.
ดักพีเตอร์สันมาคุมทีมในปีนี้พาทีมเข้าเพลย์ออฟได้สำเร็จเทรเวอร์ลอเรนซ์
We going, baby. Let's go.
quarterback ปีที่สอง
That game right there,
ก้าวขึ้นมาเป็น
that was exactly our season right there.
ผู้นำทีม พาทีมเข้าเพลย์ออฟ ได้สำเร็จ
There were ups, there were downs, and now there's celebrations. We wanted to present Shad with the twenty twenty-two A F C South Division Champion.
ถึงช่วง เวลาที่ต้องฉลอง ครับ แล้วก็ให้ game ball แก่ชาร์ตคานครับ เจ้าของทีมหนวดงาม
Thank you.
เกมต่อมาครับ Seattle Seahawks ลงเล่นใน Lumen Field นะครับ พบกับ Los Angeles Rams เกมนี้ อย่างแรกเลย Seahawks ต้องการชัยชนะก่อนนะครับ
Really is simple. You go out and take care of business, have the Lions do what they need to do, and the Seahawks are in.
ยังมีลุ้นเพลย์ออฟใน ฐานะ wild card แต่ว่า ไม่ได้ขึ้น อยู่กับพวกเขา
All right, so maybe it's not that simple,
ทีมเดียวพวกเขาต้องชนะก่อน
as the Seahawks are welcoming in
แล้วไปลุ้นให้
their nemesis, the Los Angeles Rams.
Packers เนี่ย ไม่ชนะ Detroit Lions Rams เนี่ยไม่เหลืออะไรแล้วนะครับเกมนี้ แต่ว่ากลายเป็นว่า Rams เล่นดีครับ
Jalen Ramsey
เจเลนแรมซี่ intercept ลูกนี้วิ่งย้อนเลาะริมเส้นไปไม่ถึง
intercepts Geno Smith's first throw.
end zone นะครับ
I'm leaving here with something. Hey, hey, get your hands off me.
ถ้าเอาชนะ Seahawks ได้นี่ก็จะลาก Seahawks ตกรอบไปแล้วครับ แล้วเจเลนแรมซี่วันนี้ผลงานดีมาก เลย
Play fakes. It's an end-around toss. Tutu Atwell. He's got the edge.
เล่นเหมือน ทีมที่ยังมีลุ้นครับ
He's got the ten. He's got a touchdown!
ทูทูแอดเวลเข้าทำทัชดาวน์
Turbo Tutu! Turbo Tutu!
ทำให้แรมนะครับนำ สิบสามต่อหก เมื่อจบครึ่งแรก จีโน่สมิธในครึ่งหลังลูกนี้มองไกลขว้างยาวรับได้ครับไทเลอร์ล็อกเก็ต
And I mean perfect throw
ปีกคู่ใจ
from Geno Smith. A touchdown for the Hawks.
ตีเสมอเป็น สิบสาม คะแนนเท่ากันนะครับ ใน quarter ที่สาม มาถึง quarter ที่สี่ครับ เกมเนี่ยมา เสมอกันนะครับ สิบหก คะแนนเท่ากันแล้ว
For the win over the Rams and a chance at the playoffs.
ซีฮอ คส์อยู่ในตำแหน่งที่ เตะ field goal เพื่อชนะลูก
The spot, the kick is away.
นี้
Hurry up and get there.
เตะไม่เข้าครับชนเสา
It hits the upright. Bounces off. And we are gonna go to overtime
เจสันไมเยอร์สตัวเตะที่เชื่อใจได้มาตลอดเตะชนเสา
with a sixteen sixteen tie.
เสมอกันครับ สิบหก คะแนนเท่ากันต้องไปต่อเวลาครับ ในช่วงต่อเวลา จีโน่ พา ทีมเข้ามาอยู่ในตำแหน่งที่จะได้
Lockett makes the catch. A seventeen-yard gain.
เตะ field goal อีกครั้งหนึ่งครับ
Handoff. Walker. He breaks free down the far sideline.
เคนเน ตวอลเกอร์มีช่องวิ่งไปแล้ว
Run out of bounds at the twenty-five-yard line.
วิ่งออก นอกสนามที่เส้น ยี่สิบห้า นะ ครับ
Here we go from thirty-two.
เจสันไมเยอร์ลูกนี้ field goal สามสิบสอง หลาครับ
Can Myers win this one in overtime for the Seahawks?
ใกล้กว่า extra point แล้ว ลูกนี้
There's the snap. There's the spot. The kick is away. And the kick is good!
เข้าไปครับ ไม่พลาด
The Seahawks win the game!
ซีฮอค ชนะแรมในช่วงต่อเวลา สิบเก้า ต่อสิบหก
The final regular season game of the year,
คะแนน ยังมีลุ้นเข้าเพลย์ออฟอยู่นะครับ
and playoff chances still live
แต่พวกเขาต้องพึ่ง
for the Seahawks.
ดีทรอยต์ไลออนส์ทีมที่ตกรอบ เพราะว่าพวกเขาชนะในเกมนี้
We'll see what happens.
หวังให้ไลออนชนะแพ็คเกอร์สให้ได้ ตำแหน่ง wild card จะเป็น ของ Seahawks แทน
Hey, we don't know what this means. Regardless of what happens, this team is gold,
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามครับ
fellas. You know it. We've been feeling it the whole time. We just got to get over being young. We got to, and that's going to go away.
พีทแครอบอกว่าเนี่ย นี่คือ
We'll, we'll, we'll figure that out as we go forward.
ทีมที่
But, fellas, there's so much heart.
มีโอกาส
There's so much love.
ทำได้ดี
There's so much care for one another.
เราสู้มาตลอดนะ ครับ
This is a real freaking team,
เกิดอะไรขึ้นไม่
fellas.
Yes, sir.
เป็นไรเข้ารอบหรือเปล่าว่ากันอีกที
You see the moon? See the moon?
เอาละครับที่แลมโบฟิลด์ครับเกมต่อไป
Yes, sir. See, you know.
Lions เจอกับแพ็คเกอร์ส
You know.
แพ็คเกอร์สนี่ไม่จำเป็นต้องสนใจเกมอื่นเลยพวกเขาชนะคือเข้าเพลย์ออฟ
If you're a Lion, we already know they've been eliminated from the playoffs.
ภายใต้แสงจันทร์ที่แลมโบฟิลด์ครับ
Yes. But these are your rivals.
Lions นะรู้แล้วครับว่าพวกเขาตกรอบแล้วเกมนี้ไม่มีอะไรที่จะต้องสู้ สิ่งเดียวที่ Lions พยายามคือจะลากแพ็คเกอร์สตกรอบไปด้วยกัน คู่แข่งใน เอ็น เอฟ ซี เหนือนะครับ
Rodgers empty out of the gun.
ถ้าลากตกรอบไป ด้วยกันได้
The left side got the
นั่นคือสิ่งที่ Lions ต้องการที่สุด
Jones. Jones down the right side. Ball came out. It's free on the ground. Recovered by the Lions. Will Harris.
และสู้ จริงครับ Lions เกมนี้
Goff to throw deep downfield. Wants Kalif Raymond inside the ten.
จาเรดกอฟขว้างลูกนี้รับสวยเลยครับ
Down at the one-yard line.
ที่เส้นหนึ่งหลาครับ
Goff turns, gives Jamaal Williams right side end zone.
แล้วก็ ส่งบอลให้กับจามาวิลเลียม ครับอดีตผู้เล่นของแพ็คเกอร์สวิ่งทะลวงเข้าทำทัชดาวน์ไปแซงนำ
Touchdown, Detroit Lions.
สิบสามต่อ เก้า ในควอเตอร์ที่สาม กว่าที่แพ็คเกอร์จะได้ทัชดาวน์แรกของเกมนี่ต้องมาถึงช่วงปลายควอเตอร์สามเลยนะครับ
Are back in front.
อเลนลาซาร์ครับรับทัชดาวน์
three seventeen to go in the third.
จาก อารอน โรเจอร์ส
Green Bay sixteen,
แซงขึ้นนำ สิบหกต่อ สิบสาม
Detroit thirteen.
ถ้าพวกเขายันสกอร์นี้ไว้ได้ พวกเขาจะเป็นฝ่ายที่เข้าเพลย์ออฟไป เจอรี่อเล็กซานเดอร์ครับ พยายามเต็มที่ วิ่ง มาจะบล็อกอเล็กซานเดอร์บอกแม่ไม่ต้องมาเลยครับ
Hey, stay away from me.
<laughs> เนี่ยจ้องมาที่อเล็กซานเดอร์ตลอดครับพวกแนวของไลออนนะครับ บอกเดี๋ยวต้องโดนสักทีแล้วนะ
Goff out of the gun. Hands to Jamaal.
แต่ ว่า
Touchdown, Detroit Lions.
ใน ควอเตอร์ที่สี่
It is Detroit twenty
ครับจามาวิล เลียมส์วิ่งเข้าทำทัชดาวน์อีก
and Green Bay sixteen, five fifty-five remaining in this game.
ครั้งหนึ่ง ทำให้ไลออนส์น่ะนำ ยี่สิบ สิบหก นะครับ หมายความว่าแพ็คเกอร์สต้องทำทัชดาวน์เท่านั้น เพื่อที่จะแซง
Hey, offense got to hold the ball the whole time and score.
และก็ชนะและก็เข้าเพลย์ออฟ
And we good.
ความหวังทุกอย่างมากลับมาอยู่ที่อารอน โรเจอร์สอีกครั้งหนึ่ง
Season on the line for the Packers, third and ten.
โอกาสยังมีอยู่นะครับ ฤดูกาลนี้แขวน
Lions coming on a blitz.
อยู่ที่ drive นี้แล้ว โดน blitz ลูกนี้โร
Rodgers throws deep down the right sideline.
เจอร์สขว้างยาว
It is intercepted by the Lions.
ปรากฏว่าโดน intercept ไปแล้วครับ
Kerby Joseph's got it.
โดน intercept ไปได้
Anzalone on the blitz was hitting him as he released it.
แต่ยังมีเวลาเหลือนะครับ ยังมีเวลาเหลือไลออนส์พยายามจะ run เวลาให้หมด
For everything.
ทีมรับแพ็คเกอร์สพยายามจะหยุดให้ ได้
It's for everything, G.
เพื่อที่จะเอาบอลกลับมา
Let go.
ไลออนพยายามเต็ม
Caught it between his legs.
ที่ที่จะยื้อเอาไว้ครับ
Wow.
ไม่ยอม punt บอลกลับไปให้แพ็คเกอร์พยายามใช้เวลาให้หมด เล่น down ที่สี่เล่น
Look to the right side.
trick play
They get it to Amon-Ra, who flips it back to D'Andre Swift.
เล่นทุก อย่างครับ
Inside the twenty. Oh, what a play.
แล้วสุดท้าย ไม่ถึง สอง นาทีแล้ว down ที่ สี่ ไลออนเสี่ยงเล่น
Gone back, looks, throws, caught.
ถ้า ทำได้พวกเขาจะ
First down, Detroit Lions.
run เวลาได้หมด
D J Chark down inside the ten-yard line.
และ ทำได้สำเร็จครับ ดีทรอยต์ไลออนส์เปลี่ยน down สี่เป็น down หนึ่งได้นั่นหมายความว่าพวกเขาจะ run เวลาได้หมด
Is over.
และบุกมาเอาชนะกรีนเบย์แพ็คเกอร์ส ที่แลมโบฟิลด์
How big has this football team been tonight?
ลากแพ็คเกอร์สตกรอบไป ด้วยกันครับ
Man, did they fight.
ชัยชนะนั้นนี้ของไลออนส์ทำให้ซีฮ อคส์กลายเป็นทีม
Green Bay had everything on the line tonight.
ที่ คว้า
A Hall of Fame quarterback with the playoffs on the lip of the cup.
wild card ใบสุดท้าย ของ เอ็น เอฟ ซีเข้ารอบ ไป
The Lions said, uh-uh, not tonight.
อารอน โรเจอร์สกับแพ็ค เกอร์สตกรอบครับ
Not tonight. We're going home, and you're going home.
จามาวิลเลียมส์ เป็นฮีโร่ให้กับ
When you can win on the road like we just did to a team that is doing everything they can to get in, man, it's, it speaks volumes about who we are.
ไลออนส์วัน นี้ มินนิโซตาไวกิ้งครับ เกมนี้ เจอกับชิคาโกแบร์ส
Pass to the end zone. Caught.
โอกาสที่จะ
Touchdown, Adam Thielen.
ขยับไปเป็น ทีมวางอันดับสองเนี่ยก็
Cousins hand off to Mattison.
โฟร์ตี้ไนเนอร์สน่ะ คว้าไปแล้วนะครับ เกมนี้ก็เหมือนกับเป็นเกมปรับจูนก่อนเข้าเพ ลย์ออฟของทางไวกิ้งส์
Into the end zone, touchdown. Alexander Mattison with a daily double.
แล้วเกม นี้ ไวกิ้งส์เกมวิ่งดีมากนะครับ แมดิสันวิ่งไปสอง touchdown
Intercepted by Duke Shelley, the former Bear.
ดุกเชล ลี่จังหวะนี้
Hey, your Minnesota Vikings finished thirteen and four.
intercept ทีมเก่านะครับ แล้วก็ไวกิ้งชนะไปสบายๆครับ ยี่สิบเก้าต่อ สิบสาม แบร์สแพ้แล้วก็เป็นทีมที่ได้ draft อันดับหนึ่งนะครับ
The ball deflected.
เดนเวอร์บรองโกครับ
It's going to be intercepted.
เกมนี้พบกับชาร์เจอร์ส
Pressure trying to roll out. Nowhere to go.
ชาร์เจอร์สเข้าเพลย์ออฟไปแล้วนะครับ
Here comes Bosa. He's got him.
ก็แค่มาปรับจูนหน่อย
Caught right sideline. Five into the end zone.
จัสตินเฮอร์เบิร์ต
Touchdown, Chargers.
กำลังจะได้เล่นเพลย์ออฟ เป็นครั้งแรก ส่วนบรองโก้เองฤดูกาลนี้ไม่มีอะไร
In the pocket, home run ball.
แล้วครับก็
He's got Jeudy out there. Jeudy underneath it and makes the catch.
ว่ากัน ใหม่ปีหน้าโค้ชก็ไล่ออกไปแล้วนะครับ รัสเซลวิลสันมาเล่นดีที่สุด ในฤดูกาลนี้ก็เกมนี้
Russ rolls to his right, throws the ball wide open receiver.
ครับขว้างสาม touchdown สองร้อยแปดสิบสาม
Courtland Sutton, touchdown, Denver.
หลา แต่ว่ามันก็ไม่มีผลอะไร
Now throws a ball that is caught.
ก็ต้อง มาว่ากันใหม่ครับหาโค้ชใหม่นะครับ
This is Tyler Batty.
สำหรับเดนเวอร์บรองโก
Batty down the west sideline. Batty to the end zone. He stayed in bounds, didn't he?
แล้วก็มา ต่อสู้กันใหม่ในกลุ่ม เอเอฟ
Touchdown.
ซี ตะวันตกในฤดูกาล
It uh, gave fans hope that next year could look a lot better.
หน้า อีกทีมหนึ่งที่ไม่เหลืออะไรแล้วนะครับ Indianapolis Colts เกมนี้เจอ กับ Houston Texans นะครับ
Firing to the end zone and caught by Cooks.
Texans เองเนี่ยถ้าเกมนี้แพ้เนี่ยก็จะได้เป็นทีมที่ได้
Touchdown, Houston.
draft อันดับหนึ่ง
Wide open, a touchdown,
เป็นเกมที่สู้กันสนุกครับสกอร์สูงเลยนะครับ ผลัดกันรุกผลัดกันรับทีมบุกทีมรับทำหน้าที่กันเต็มที่ทั้งคู่
Bernard to his right, thirty, twenty-five, twenty, fifteen, ten, five,
แม้ว่าจะเป็นทีม ที่ไม่เหลือโอกาสที่จะเข้ารอบอะไรกันแล้วก็ตามนะครับ
pick, six. Plants in the pocket, throws it upfield, picked off by the Colts. Stiff arms Mills at the goal line, takes it in.
มี ทัชดาวน์เกมบุกเกมรับมาครบถ้วน
Got to get rid of it. Throws it to the end zone and caught it, Jordan Akins.
ลูก นี้
My goodness.
จอร์แดนเอคิน ส์ครับรับทัชดาวน์ได้
On fourth and twenty, Akins with the catch.
ก็
They're going to go for two.
ตามเหลือแค่คะแนนเดียวและเล่นสอง คะแนนครับเพื่อที่จะเอาชนะเลยไม่เอาเสมอนะครับ
Houston going for the lead right here. Davis looking, throwing to the end zone, caught
เดวิสมิล ส์ลูกนี้ขว้างรับได้ครับ
and converted.
conversion สองคะแนน ทำให้เท็กซัสน่ะแซงชนะ สามสิบสอง สามสิบเอ็ด เกมสุดท้ายของโลวี่สมิธ แต่ด้วยชัยชนะนัดนี้ทำให้พวกเขาไม่ได้ draft อันดับหนึ่งนะครับ ซานฟรานซิสโก โฟร์ตี้ไนเนอร์ส ครับ เกมนี้เจอกับ อาริโซนาคาร์ดินัลครับ เกมสุดท้ายในชีวิตการเล่นของ เจ เจ วัตจบฤดูกาลนี้ เจ เจ วัตเลิกเล่นแล้ว จอช คิทเทิลกำลังร้อนแรงครับช่วงนี้ปีกในของ โฟร์ตี้ไนเนอร์ส ประสานงานกับ quarterback rookie บร็อกเพอร์ดี้ได้เป็นอย่างดี เกมนี้ โฟร์ตี้ไนเนอร์ส ครับ
And sacked at the thirty-eight yard line, Mister Watt.
ชนะไป สามสิบแปดต่อ สิบสาม นะครับคลิฟ คิงส์เบอ รี่ head coach ของคาร์ดินัลส์โดนไล่ออก
Trouble steps up, wrapped up, sacked.
เจเจ วัต ได้สอง sack นะครับ ส่งท้าย
J J.
ชีวิตการเล่นของเขาใน
Watt gets another one, going out in style.
เกมสุดท้าย เป็น
J J. Watt is walking off the field for the final time.
ผู้เล่น ที่ยอดเยี่ยมครับ อดีตผู้เล่นทีมรับยอดเยี่ยม
He's being congratulated on a legendary career,
เล่นเกมสุดท้าย แล้ว ทำได้อย่าง
one of the all-time greats.
สมศักดิ์ศรีครับ อนาคต Hall of Fame
We always saying, I love you, bro. I love you, bro.
นิวออร์ลีน ส์ เซนส์ครับ เจอกับแคโรไลนา แพนเทอร์สไม่มีอะไรกันแล้วทั้งคู่นะครับ
But love ain't no word, it's an action. Don't tell me you love me.
ตกเพลย์ออฟกันไปแล้ว
Show me you love me.
ก็ต้องสู้เต็มที่แล้วครับ ทีมในกลุ่มเดียวกันเจอกันนี่ศักดิ์ศรี
Yeah, you got to ask your coach stop running that one. You better ask your coach don't run that one.
ใครก็ยอมกันไม่ ได้ ดิมาริโอ เดวิส
Hey, man.
linebacker Pro Bowl ครับ สู้ เต็มที่
If beef jerky really knew how much beef jerky I ate on the sideline, you ever try these?
เลย
They don't want to put the ball in the air, man.
เป็นอีกสองทีมที่ก็ต้องมาว่ากันใหม่นะครับ ในฤดูกาลหน้าก็ต้อง Panthers เนี่ยต้องหาโค้ชใหม่ เพราะว่าไล่แมตต์ดู head coach ออกไปนานแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นสตีฟวิลส์
You gotta be desperate for a win. You gotta be desperate for that rock.
ก็ผลงานใช้ได้ ขณะที่เซนต์เองนี่ก็มีทีท่า
So everybody want it.
ว่า เดนิสอัลเลนนี่จะต้องหางาน ใหม่หรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีข่าวอะไรมานะครับ
It's the one that need it. Too easy. Too easy.
แต่ว่าปีหน้าสถานการณ์ต่างๆไม่ค่อยดีครับเซนต์
Complete to Olave, spins out of it.
เข้าสู่ quarter ที่สี่นี่
His fourth touchdown of the season.
เสมอกันอยู่ที่เจ็ดคะแนนเท่ากันนะครับ
A forty-two yarder for the win.
ก็ ต้องมาเตะ field goal ตอนวินาทีสุดท้ายครับ
Kick is up. It is good. Eddie Piñeiro
เอ็ดดี้พินเยโรเตะ สี่สิบสอง หลาเข้าไปแพนเทอร์สบุกมาชนะ
wins it for Carolina.
สิบต่อเจ็ด ครับ
Devontae, I have your jersey.
ฟิลาเดลเฟียอีเกิลส์เกมนี้ต้องเอาชนะเพื่อที่จะลุ้นทีมวางอันดับหนึ่งนะครับยังต้องการชัยชนะนัดนี้อยู่เจอกับนิวยอร์กไจแอนท์ที่เข้าเพลย์ออฟไปแล้วอันดับเพลย์ออฟก็จะไม่ดีขึ้นแล้วแม้ว่าจะแพ้หรือชนะในเกมนี้ก็ตาม
Let's see what the first play is from Jalen Hurts.
เจเลน เฮิร์สกลับมาลงสนาม ได้นะครับเกมนี้ แล้วก็ประสานงานกับ เอ เจ บราวน์ทันทีนะครับ
Jalen Hurts. Great to see him back. Hurts gets it off to Scott. Up the middle.
ส่งให้กับตัววิ่งวิ่งทะลวงเข้า
Touchdown! Giant Killer does it again.
end zone เป็นทัชดาวน์ไป
That is Boston Scott's ninth career rushing touchdown against the Giants in eight games.
บอสตันสกอตนะครับ
Golladay in the end zone. He leaps up for it.
แต่บรรดา ผู้เล่นสำรองของทาง Giants ก็สู้เหมือนกันครับ
Did he make the catch? Yes, touchdown!
แต่สุดท้ายแล้ว Eagles มาเก็บ onside kick ได้
This was far tougher than it should have been.
ยันอยู่แล้วก็ชนะไปเกมนี้ยี่สิบสองต่อสิบ
The Eagles had clinched the first seed
หก เป็นทีมวางอันดับหนึ่ง
in the N F C, and they finally got the job done.
ของ เอ็น เอฟ ซี แล้วก็ได้ bye รอบ แรก จะได้เล่นใน
We got the most wins in franchise history.
บ้านตลอดในช่วงเพ
Right?
ลย์ออฟนะครับสำหรับ Eagles แล้วก็ลูกทีมของ
But we want so much more.
Nick Sirianni Kansas City Chiefs เกมนี้ไปเยือน Allegiant Stadium นะครับ เจอกับ Raiders ถ้าพวกเขาชนะเป็นทีมวางอันดับหนึ่งของ เอ เอฟ ซี ทันที แล้วแพทริกมาโฮมส์ กับทีมบุกของเขา
Now moves to his left,
ยังยอดเยี่ยมอยู่ roll out ออกมา
holds the ball, holds it. Now he's gonna shovel it right.
ลูกนี้ shovel pass
He's got McKinnon
เป็นทัชดาวน์ครับคาร์ เดเรียสโทนี่
at the ten on the angle, breaks a tackle inside the five, near
ก็ลูกนี้ ถือบอลวิ่งมาเป็นทัชดาวน์เหมือนกัน
pylon, touchdown, Kansas City.
ชีฟนี่ทีมบุกยอดเยี่ยมครับ มาทุกทิศทุกทางไอเซียปาเชโก้ก็ทำทัชดาวน์ได้
Kansas City Chiefs are the one seed in the A F C playoffs.
ชีฟ ครับเกมนี้ชนะไปสามสิบเอ็ดต่อสิบสาม เป็นทีมวางอันดับหนึ่ง ของ เอ เอฟซี
Chiefs will receive a
ครับได้เล่นใน Arrowhead ตลอดเพลย์ออฟ
bye.
และนั่นคือทั้งหมดของไฮไลท์ เอ็น เอฟ แอล ประจำสัปดาห์นี้นะครับ วันนี้เวลาหมดแล้วครับ พบกันใหม่โอกาส หน้าผมยานินชลายนนาวิน
This N F L Films production is a presentation
ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
of N F L Network.